กราบสวัสดีพ่อแม่พีนองสูเผือดสุ้คนเลยนะคะไม่หนีกันมาพปรแกับช่องปอลายเดอร์ชิวีมึง <c oughs> ไปค้ายลินทิมก่อนไปไปค้ายลินทิมก่อน,นโอเคนะคะมือน,นีจ่ะเหมือนเดิมโมมี่ยังโมมี่บริกิจยังไม,ม่เหรินซื้อ,อโอเคบอล ข่อยมาเรียซื้อๆเดิมมือนี้ข่อยซีบอกว่าสายอีสานตลอดไปอัดเออว่าตลอดไปเดี๋ยวเขาไปอยากสัญญาณอย่างไว้ห้าข่อยกับมาบอกไทยดีจังเลเออข่อยกับคนไทยคือกันกะเราแต่อารมณ์เนาะอยากว่าไทยอยากว่าอีสานกะแล้วแต่ข่อยเนาะโอเคมือนี่เขากะหาปืนก็เลยโอเคฟ้ามาปืนเอ4 0พีซศูนย์หมวกหนึ่งสโูบสองตรงนี้มีกระทะมี มีอย่างว่าหันร,ระเบิดโอเคบอกสองบอกว่าหันมันขับรถอ่อนไปยังทางผุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยความือเขายิงกันแล้วคังนาเขามีคนยิงกันแล้วโอ้ยตายไปหนึ่ง M P 4 0โอ้ยชุดแดงชุดแดงชุดแดง,ดแดงยืนอย่างยี้นั่นเอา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 ,เอาสามลุ้มหนึง่งไอ้สองลุ้มหนึง่งสองลุ้มหนึงน่งเล่าจังใดโอ้ยยิงบัฒนัดเว้ย บอกนี่คานอยู่อ๋อนั่งนั่งยอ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 งแลนแลนนึงสี่แลนนึงสี่ก็ถือไปตัวแลนนึกสี่ก็ถือไปตัวเอาพวกนี้ก่อนเอาพวกนี้ก่อนเอาพวกนี้ก่อนอันอีนั่นว่ามาซอยมือก็เอาพวกนี้ก่อนเออออกมาแม่ตั้งไอ้วอลเข้าไปทางไหนวะซอยมือโอ้โหมึงคนไม่รักเพื่อนเลยอะเออบ่เป็นยังตายไปไซร์ล่าเก็บเก็บไม่เบิดเก็บบ่ได้ก็บ่เป็นยังตั้งไอ้วอลยู่นี่ตั้งไอ้วอลเขาก็ต้องทาเขาออกมาก่อน แล้วฟังข้างหลังเขากันยิ่งกันโอ้ยนำกันอยู่จนว่าอย่าเฟิรม์มห้กุบอกกูอีกแล้วว่าผิดอย่าเฟิรม์มถาข่อยก้อนเออเ่าเป็นทากูก้อนก็ขออภัยหลายๆเด้อยันถ้าเกิดว่ามีเด็กน้อยมาเบิ่งหลกะขออภัยหลายๆร่างเธอมันติดปากเนาะเออเอาสิบออกมาในตีข่อยสิทาจนไม่ออกมาอาอิทาจนไม่ออกมาเขาออกมาขอาม่อยสิบบไปใส่เพราะว่าเขยคิดว่ามันจะไมันก็ต้องมีไอวออันเดียว จะออกมาบอสิออกมาบอออกมาถอดขอสิแดงยิ่งละสิแดงไปอื่นหมุนเป็นเข็มทิศอยู่นี่ละคอยกระไดอุ้ยเอาเมียตายไปเร้วอ๋ออ๋อไอวอดาไปแล้วสิแรกออกมาบอแลนมาบวอมีปืนตังงานวอมีปืนตั้งสี่สิมม่าโชข่อยตีสิมม่าโชข่อยตีแลนนี้เด้อ๋อเขาเป็นวับวับเขเป็นวับวับเฮ้ยคือโลดตือคือโลเพื่อคือโลดเพื่อคือโลดเพื่อ รถเพื่อไงล้างไปตัวเออโอ้ยไม่ผกเข้าเดียวกบเม่แล้วข่อยก็ได้มีคนบอกว่าเสียงเขาเริ่มไปล่ะมีคนบอกว่าข่อยดังแหมเออข่อยกับแมแมบแแมบก็สร้างข่อยเปียงะห้วยข่อยบนนี้น่าจะเฮ็ดนอนเฮ็ดแห,ห,ห,หล้วเสียงมันกระแมบเพื่อกันน่ล่ะแล้วก็มีคนบอกข่อยว่า ค่อยผากเรือยเงามาเออเออยเคยผากเรือยเง่ามากเมื่อก่อนเป็นบอ่อยแค่เป็นคนเบาดูจะขอใจบอ่อยเบาดูซื่อๆข่อยก็เลยเสียงแหบโอเคบอทางนาแลีนเฮ็ดอยังแลียนอย่ยงอุ้ยเขาหัวไปแปดสิบสี่เขาว่าแปดสิบสี่จังสี่มันต้องลงไปกระนำกระนำสมมือเซลโอเคเดี๋ยวฮอตต้องตามไปเพราะว่าเขาน่าจะปั่มยาอยู่อยู่ใส่ละเจ้าเจ้าจ้าจ้าอยู่ใส่น้ออยู่ใส่น้อยู่ ปังพุ่นเมนโบอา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 มาคนเดียวตีบักลายยุใสอีกลหรออีกคนหนึ่งไปใสข่อยคือเป็นทรงคือผักบบมวนเนี่ยไม่เป็นจังเลยดูย <c oughs> ข่อยเสียวข้างล่างเลยตอนนี้ว่าแต่ว่ามูมันไปใส่ว่ามูมันไปใส่หมพบมาซอยกันตีพบมาซอยกันแน่ตตี้ <c oughs> อ้าวแล้วข้างล่างเขามีรถมามูเขาแท้เลย ลงบอ่อลงบอ่อมันต้องลงอะมันต้องปั่มมูนันแหละวิ่ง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 นั่งยองยองจังสี่มันกระถือไปตัวมันนั่งยองยองปั่มมูบนเนี่ฝ่านี้่หมวกเว้ยฮู้สาดใจแห้งเว้ยขอคนนั่งส่ดูดูเด้อโอ้จับสามโอเคกระสุนโคบไอวอเยอะแยะระเบิดระบงระเบิดเอาไหมเบิดสโคบสี่ใส่เข้าไปจมเลย เดี๋ยวค่อยๆตั้งโต๊ะหม่แป๊ปนึงโอ้แต่ว่ากระสุน SMG บ่มีเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยๆใส่สโคปก่อนโอเคโขบสองกระิ่มไปเบิ่งกระสุนใหม่ก่อนนะโอ้ย SMG บ่โบมีหลีตายแล้วค่อยตายตายคักๆโอ้ยอุ้ยอุ๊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 ยข้างล่างข้างล่างเนี่ยเนี่ยพญ่ำบอไทยบอกเออเออพญ่ำบอลาวบอกอุ้ยอุ๊ยอุ๊ยฟดี้ อุ้ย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 บ่โดนบ่โดนบ่โดนโดนมาแต่ว่ายิงบ่โดนเอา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 สิปะทะปะจจาปะทะบ่ขวัญีจับสามเด้สิปะทะตีเจาสิปะทะขวัตีจะบ่ปานี่ขวัเนตีออกมาแหมนี่ออมไปข้างล่างก็ไเลยวะขวอยบ่มีกระสุนอัน S M G ไหมอุ้ยมีกล่องหนึ่งแจมเลยโอเคโอเคเดี๋ยวขอัญขอกับไปตั้งรักอุ้ยอุ้ยเนี่ยความมาคักวะ ข่อยมักขักว่ะบอกไทยบอกเออเออเอาแลนมาทั้งผีแลนมาทั้งผีแลนมาทั้งผีชาดแม้มยังล่ะอุ้ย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 เอาเอาเอายิงลบยิงลบติโอ้ยข่อยตั้งไอ้วอลประนาทข่อยเล่ยนไอวอลวอลเป๊ะพันยาแป๊บหนึ่งเอาสจ่อไอ้วอลข่อยตีข่อยมีหลายด้ไอ้วอลข่อยมีหลายด้ไอ้วอลน่ะเอาไอ้วอลเบิร์ตั้งไม่ตั้งไม่โอ้ยข่อยกัดตั้งประนัด์ว่าข่อยใสไอ้วอลบันไดออกมาแม่ อย่าให้เขาต้องซูนนะอย่าให้ค่อยมีโมโหนะโอาสั่นี้ต้องแปลกๆอย่งเอ้ายิงอย่งละจ้ายิงอย่งละจ้ายิงอย่งไอ้วอยิงไอ้ว้อเลน็ตี้ว่าหุดข่อยแรงวะพี่กระโดดยิงแต่ตั้งไอ้ว้อถือว้อถือซับซับยิงไปเลยถือใจข่อยแห้งเราข่อยขั้นแถวว้าบอกว่าเลยจบเออบอกไทยบอกเออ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 บอกแล้วเ้าอุ้ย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 โอ๊ยกระแดะค่ะข่อยนี่ เขาบเลยว่าไฟด้วยเขาขออยเองคอยเองคอยเองบ่โทษไพโทษสังชื่อห้องอุ้ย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 สิบอดบวกด้วยเด็กน้อยจะว่ายังขกินตะบะคุ้งเพชรซื้อโอเคโอเคเดี๋ยวเขาไปน้ำหากระสุนเอ็มจีก่อนเด้อตอนนี้เขาคิวมมแล้วหูคิ้วเหลือศัตรูอีกสิบเจ็ดคนแต่ว่าโอ้ยนี่ตรงนี้มีเอ็โอเคเลย วงหันนี้มันบ่มี SMG โอ้มี3ามสบลูกหกสิบหกลูกกับพ่ออยู่ดอกเดียวคอยคอยอีกจง้อ่ก่อนมีคอยซัมบอุ้ยมีอีกกล่องนึงโอเคแบบนี้มันกระแจมเลยล่ะจ้าคอยพร้อมบวกแล้วตอนนี้ประเทศไทยใครก็ได้ห <c oughs> อิรบอบอขอดตัวอันพวกเจ้ากับคอมเมนต์ตบมุกคอ,อยในเด้อคอยกรเออเองหัวลอเองเนาะเออ โอ้ยมียาโอเคกระสุนระเบิดเอามาให้เบิดเดี๋ยวเฮาไปเบิ้งค้นยูพีกันต่อกันเลยเนาะพราะว่า,พวาเาพรวะพวะอย่างวะเออเพราะว่าคน้นยูในบีมาสก,กินะ่ะสิเบิดแล้วเดี๋ยวเขาขึ้นไปเบิ้งข้างบนกันต่อเลยแลนแม่มือนี่ข่อยเอามีเกลมามือที่ข่อยลงมือเนี่ยมันให้เปิดพี่อันนั่นเด้ พี่ออเดินเสร็จไหมแม่เดี๋ยวขันคอยมีเงินขอกระสิเติมขันคอยบอมีเงินกันแล้วไปด้วยทุกคนแต่อย่าว่าคอยหลายๆขี้หมูกอะไรล่ะคอยก็ได้ครับรถมากมื่อห่นี่อันหมวกกันน็อกกับบัสไซทังฝุ่นอยู่มันฝุ่นเขาหูดังคอยขี้หมูกลายเลยขอซื้อขี้หมูกแบบหนจะแนะจังไนเด้อทุกคนอย่าถือสาคอยไรโอเคเดี๋ยวเข้าหาคนกันต่อเลยแต่ว่าทั้งนี้สมีบอ มันคือเป็นมิสซิลีแทนเนาะนั่นเลโซนมาเกิอดอู่นอีกแล้วชุบม,มาเบื่อแทนเนาะแล้วขงังหลังเฮามีรถม้าแบบนี้โอ้มีเอ็มจีรถมาแบบนี้โอ้รถฟ้ารถฝ้าลงบาเอาโดดลงจังซี่กับซับไปตียิ้มไปตีแบบนี้แบบนี้บ้าเดาบ้าดาบ้าดาเบิ่งกซงแล้วเกาะยังสู้พกันเกาะยังฮะเกาะยังเกาะแน่นๆนะน,น้องติเกาะยังเอาแรงมาทาั้งยีสิงขนาดวะ โ,โอ้คอยยิงวั at athletes, athletes, ถนัดเด้นี่อืมต้องได้ดีว่าคอยกับประกาศยืนนิ่งๆิได้ปะนี่เพราะว่าเอามาเลีนมาทั้งสองคนเลยบอว่าันนี่แม่นบอว์ขันคอยดับ่ผิ้ลพีดขันคอยแหนบ่ผิดบ่แม่นดับ่ผิ้ลพีดขันคอยแหนบ่ผิ้ลพดคอยกับยานมันเล็งหัวคอยว่ามันนั่นนั่นนั่นขืนจุดแดงขึ้นจุดแดงเพราะมันเล็งหัวเขาอยู่โอ้ยยิงมาถึกยิงมาถึงยื้อเฟื่อมยื้อเฟื่อมยื้อเฟื่อมเว้ยวุนสิยหายได้ปะนี่ กูเล่นอ,อยู่ลอยรอบกูกลัวกูสิไดกูสิมาตายยังสีบ่ไ้ดีเดียสิหมหูวคนจ่อยอ,อ๋อใดดีคือจังขาเจ้าเล้งหัวแมนั่นๆันนมันยืนอยู่เฉยๆไหมโอ้โขอบะกาออกไปสูงสีดีวัดกันบ่วัดกันบ่วาดกันบ่นบอนบอโอ้ยก่อสามพังพะนะก่อสามพังเลยคอยก็ได้ก่อแตกไปเรียบร้อยเอาล้เขายิ่งก็ผู้ใดอีกเขายิ่งก็ผู้ใดอีกวันนี้ก,ก่อสองเลยฮต่เลย พองหัวมันจากไหนเนี่ยพองหัวมันจากไหนเนี่ยพลอยหัวมันจากไหนเนี่ยพองหัวมันจากไหนเนี่ยออกมาสิออกมาสิดาวไปก่อนซ้ำเลยได้แล้วกูซ้ำเลยกูเป่ายิงเลยเออศัตรูต้องล่างศัตรูไปก่อนยิงมาสีตีฮะสิยิงมาแบบนี้ตีเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวคือจังมีคนยิงอยู่ข้างล่างติดแม่นบอฟังข้างล่างค่ะเจ้าเมื่อกี้ไหมข้างล่างอันซากปรักหักพังนี่ไหม เอ้าแมนบอือแมนข่อยมัวซั่วว่าหันคือจะมีคนยิ่งขึ้นมาอีกเด้อุ๊ยข่อยตื่นเต้นเฮียมือข่อยออกเวลาตายตายข่อยสแป้งเลยแล้ววันนี้ข่อยยานข่อยล่นไปแล้วข่อยแตกแหมข่อยก็ต้องอัดไหมไหมข่อยเรียนยู่ประมาณลอยรอบได้เลรอที่มือนี้ชั่วข่อยชิ้เลแต่ละคลิปนี่โอ้ยคนกัดลอยลอดไปเรื่อยๆแล้วข่อยคิวมาเจ็ดคิวสุขคนกันถ้าเกิดว่ามันบ่หอดสิบคิวก็อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยกะกะก,กากว่าเมนยังดอกข่อยกะอยากเล่นอยากเฮ็ดเนาะเออข่อยกะเฮ็ดให้มันดีที่สุดข่อยคิ้วได้หน่อยกะ่าว่าข่อยไลย่ว่องหันนี่ข่อยว่าข้าเจ้ายิงมาจากข้างล่างแถๆเลยแม่นบอกขันข่อยดบบอปผิดเด้อเนี่ยว่องหันนี่กล้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยบางเนี่ยมันตายไปแล้วเนี่ยเอ๊ะหรือว่าศพข่อยยิงว่ะเออศพข่อยยิงนี่ว่ะโอ้ขอบอกายอยู่ซื่อเลยปะเนี่ยอาจังอดไดีเนาะปะเนี่ยขอเก็บแปบ๊บด,ดูดของแปบ๊บด,ดูดไปให้เบิด มียังกันดูดเบิร์ดละาคอยดูดสุญญ์เย,ยว้นซีค่ฮีกับกับอะไรล่ะขอกระบอกซื้อทีซ่าขอกระบอกหนอินโนแอนเนอกเออมีคนถามคอยว่าคอยอายุเท่าไหร่คอยสิตอบมองนี้ได้ว่าคอยอายุยี่สิบเอ็ดขวบจ้าโอเคบอโอเคบอลคอยยี่สิบเอ็ดขวบเด้อคอยบอ่ิมแมนเด็กน,น้อยเด้อถึงคอยซีนาเริกธรรมคอยร้อเล่นคอยร้อเล่น ข่อยยี่สิบเอที่ดีแต่ว่าหน่าข่อยกับเด็กอีดีหล่ะข่อยก็ไม่ได้โอลินดอกเออโอ้ยไายซาร่าบอกลายซาระโอเคเดี๋ยวข่อยหาคนยูพีอีกก่อนแต่ว่าข่อยว่าแม่น่าจะเบิร์ละล่ะโอ้ยคนเรือแปดคนแล้วเห็นทีงไหนเขาคือสิหาคนพ่อวงกับบักกว้างไหมเออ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 นั่นเอออีกแล้วอุ้ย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 ในเด้อให้ข่อยอุ้ยแน โอ้ยวงบีบไปฟังพุ่นเดี๋ยวขอยต้องแล่นเขาวงไปก่อนเพราะว่าขันไขยแล่นเล่นยุ่งจังสี่นะรับร้องโอ้เหลือเจ็ดคนเลรวอันมีคนถาดักยิงข่อยแท้ๆเดี๋ยวขอยต้อง้าไปทางพุ่นสุ่คนเป็นก็ข่อยบวเวลาข่อยเล่นเกมล้วแบบข่อยเก่งแม้ล่องเทือแม้เก่งจนเฮียดากออกเอาบมื่ยาดากออกกระตุ้นแตกเอาเจ้าว่ายิงอีอย่างมากบ็ไปกินยันแล้วขนน่ามีคนมา ยืนอยู่จังสี่เก็บของอยู่จังสี่ล้วจังไหนเขาไปได้กเก็บของดอกเขาเล็งเฮาอยู่แล้วใส่มือเฮาก็มีคนยิงกันออสวัสดสออีคนเบิงสิบเจ็ดคนแสดงว่าบักวังหันนี่มันยิงคนไปหลายเดนี่สิบเจ็ดคนเบิงโอ้เหลือหาคนเดี๋ยวห้องลรนลงไปเบิงทางล่างก็แล้วกันอีกยิมหาวิทันอยู่ดอกมองนีมีศพอุ้ยก่อสามโอเคเลยโอเคโอเค เขายิงกันอยูุสัยย่านค่ะนั่นนั่นย่านเขาเจ้าอยูบอกว่านั้นแหมหอนาฬิกาโอ้ไม่เห็นหัวนักด้วยนี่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 เขาเล่นน่าจะสองคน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 อยู่นี่เขายังไม่เห็นเขาเขายังไม่เห็นเขาแมนบอลนั่นนั่นเขายังไม่เห็นเขายิงประธนาดิวดีแต่ว่าเขายิงบ้าอะได้เดี๋ยวเขาสีดักเขาเดี๋ยวคอยคออ่อนไปเขาวุ้งก่อนละกันคอยคออ่อนไปเขาวุ้งก่อนละกันโอ้โอ้โอ้นั่งทับถุงก็ได้อืมมาแล้ววงกับบีบมาแล้ว ข่อยขอไปดักหนาเขาละกันข้าเจ้าสองคนแล้วข่อยต้องหาอีกสองคนก็สิหาพอเนาะบันนี้เนาะมองนี่อุ้ยมีจับสามโอ้ยเมียนแม็กสามโอเคเดี๋ยวโอเคตอนนี้เขาก็ะไก่วงแล้วล่ะเขาอยู่ไก่วงแล้วขอดักอยู่มองเสาไฟฟ้านั่น่ๆเขาเรียนมาแล้วเรียนมาแล้วทันหมทันหมทันหมอุ้ยเขาจะได้เก่าที่ได้ซีฟหนึ่งเว้ยเกอดยังนี่แต่ว่าเขาไม่เก็บเสียงเขาสิเหน็นงกอยอยู่อุ้ย เรวอีกสองคนข่อยกันยังหาพอเห็นอยู่เดินตอนนี้แต่ว่าวงกับบีบมาสิออกมาบอออกมาแม่นบอออกมาแม่นบอกระทะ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 ซอยชีวิตกระทะซอยดาวไปตัวถึงหัวไปขอบอกแล้วอย่าโดดเวลายิงอย่าโดดเออเวลาโดดเวลาแลนอย่าโดดเพราะไม่โอเวลาบอลเแพร่คลายหลินถิ่มกร์บอมเปนเวลายิงอย่าโดดแล้วบักอันหญิงแดนมาทั้งสี่บ้านเลยเห็นกูแม่นบอบ้านเลยเห็นข่อยแม่นบอจังสี่ขอกัดจัดเอ็มพีซีศูนย์ห้มันนั่งย่องย่องนั่งขี่อย่งอยู่ใน สใจข่อยแห้งว่ะสะใจข่อยแห้งข่อยสิเป็นที่หนึงน่งด้บอข่อยสิเป็นที่หนึ่งใบอขอ่อยคิวมาแล้วสิคิ้วแล้วอีกสองคนสุดท้ายสองคนสุดท้ายข่อยต้องเอาแชมป์มาให้ได้เพราะว่าตอนหนีเฮียมือข่อยออกอยู่จนว่าเฮ้ยวงมันบีบมาฟังนี่ข่อยอคอขึนอันฮอนี่ละกันหอเขาเอื่นห้ออย่างหอคขอ,อยขอ่อยคอขึนหอคขอยละกันเพราะว่าข่อยว่ามั่นใจว่าเขายุใส่ข่อยขอเนี้ยเบืองเขากน เพราะว่าเขาอาจสิแตกได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเห็นวึ๊บวับวึ๊บวับี่ตนใหม่มันแมนอีหยังมันนั่งขี่มันบอมันนั่งขี่มันบอเอาไม้แกล้งขี่บอฮะมันขี่อย่างปลาใหม่ของน้ำกมีเว้ยอยู่อีกสองคนสุดท้ายโอ้ยบอมแมนอีกคนเดียวสุดท้ายบอกว่าคันนี่มันมาคนเดียวเออมันบอแมนทีมกันแสดงว่าคนสุดท้าย สุดท้ายสุดท้ายและท้ายสุดสุดท้ายและท้ายสุดตอนนี้ข่อยมีสิบเอ็ดข่อยยิ่งได้แล้วสิบเอ็ดคนข่อยก็พอใจแล้วล่ะคันข่อยสิตายข่อยกะตายข่อยกะตายได้ในฐานะนักสู้บุ้ย้เด็ฝนวาเด้กเ <c oughs> ขาว่าลินเขาว่าลินเมื่อน,นี้ข่อยไปฟังอาจารย์บรรยายมาอาจารย์หัวหลอตลกมากเลยเพื่อนหัวหลอ <c oughs> สิแม่ข่อยเขาหัวหลอดนะ เอ้ยคอยว่าค่าเจ้าอยู่ของเถิงเพื่อนอยู่ของเึงแต่แท้บ่เป็นเพื่อนมันอยู่ของเึิงแต่แท้นะอีลีอีรีแล้วตั้งไอวอไปก้อนตั้งไอวอไปก้อนเพราะว่าเขาอยู่ของเึงแบบนี้เขาไม่สิทธิแตกยิงมาบอยิงมาบอตั้งไปก่อนข่อยใส่ไอวอบพาแข็งเ้อยืนเล็งหัวขวาม่บ้อยืนเล็งเอ้าใส่วะาใส่วะาออกมาไหมโอ้แบบนี้เขาก็ต้อง หลับหูหลับตาหลับหูหลับตาอย่างไปเลยเดี๋ยวฮอต้องหลับหูหลับตาแลนขึ้นไปไปท่าเลยคอยตายเป็นตายคอยอะคอยสายบวกเขาเป็นสาสสุ่มคอยคอตั้งไอวอสคอยคอแลนขึ้นไปแบบหนามืนมืแบบบบแนมอย่างเลยข้าเจ้าแลนมาตั้งไอวอสสิ่ตังไอวอสสิ่ตั้งไอวอสสิ่แล้วจั้งไหนตั้งไอวอสถือไอวอเห็นยังถือไอวอสยังเขาหว่าเป็นสิังสิ่กระได้ที่นึงไปตัวฉันฉันได้ที่นึ่งไอ้เนื้อคอยมันอยู่ผู้เดียวคือพี่บาน スイッチ